สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้อิหล่าพาพระเอกมิวสิคเพิ่นมากินตำป่านะพี่น้องจ๋าตำป่าหลากหลายคักขนาดจากของทะเลมีหนวดหมึกสายกุ้งสะดุ้งนะคะ
สวัสดีครับ
หมูยอแล้วก็หมึกกระดองจิ๋วเด้อค่ะ พี่น้องจ๋าใส่ปูนาดองพร้อมเด้อค่ะ แล้วก็มีหอยนาแล้วก็มีปูนาพร้อมเด้อพี่น้องเด้อใส่เส้นข้าวปุ้นใส่หน่อไม้โอ้ยหลายอย่างพี่น้องจ๋าผักเครื่องเคียงก็มีผักบุ้งเด้อค่ะพี่น้องแตงกวานะคะ
จ้า
แล้วก็ผักอันกะหล่ำผักกาดขาวเด้อค่ะ มีเส้นข้าวปุ้นแกมหน่อยๆเด้อค่ะพี่น้องจ๋าเอ้ามาโซยตะระรากันจ้า
กินกินกิน
กินกินปะ
วันนี้กี่องศาไม่รู้เลยหนาวเลยตอนนี้
อืมจนจนหลานได้ไปหาเสือมาคุ้มพี่น้อง
<laughs> หนาว หนาวเลย
อ่าเดี๋ยวหนูเทแคบหมูให้ก่อนตำโพดโพดพี่น้องเพราะว่าคิดอยากไอตอนไอตอนที่ตำเนี่ยบ่คิดว่ามันสิหลายปานนี้ดอกตอนเตรียมนะพอตำแล้วโอ้หลายคัก
อื้อหือกรอบโป๊ะอื้อหือ
อืมอืมพี่น้องมีเส้นพร้อมอื้อหือ
อืม
เผ็ดอยู่นะ
อืม
ผักพริกมันอยู่ข้างใต้พี่น้อง
โอ้ย
ว่าไหม
นัว
หมูยอเห็นหมูยอไหมอ้วนหนูใส่ตั้งเยอะ
อื้อหือกรอบ
อืม
กรอบอร่อย
หมูหน้าดองแซ่บ
ใบอะไรวะอืม
ใบบักกูด
อืมหมูยอมันก็อร่อยดีป่ะงั้นข้าวกันนะ
อ๋อมันเข้ากันเด้
ตำมือ
อืม
ไอ้นี่ก็ตำอะไรวะเนี่ย
เป็นข้าวปุ้นเป็นขนมจีนแห้งแป้งสดเด้อค่ะพี่น้อง
อืม
เหนียวเหนียวตุยๆการันตีเลยค่ะขายดี
อืม
อืม
อร่อยดี
ใส่ปูนาดองมันสินัวๆอีกแบบหนึ่งเด้อ้วน
นั่นเลยปานไหมอะไรยะ
อืม
อืม
ตำแบบลาวๆไหม
อืม
อืม ปูปูน่าไหม เจ้าขึ้นว่าเนี่ย
อืม
เจ้าจะกินตัวมันเด้อปูน่า หรือเจ้ากินไปแล้ว
บ่บ่เป็น
เพราะว่าเขาดองดิบ
โอ้ เอาไปนั้นเลยอะ
จอมห้องเสียแท้
หน่อไม้ก็อร่อยว่ะ
ข่อยต้มน้ำออก
อืม
มึกสาย ผักเหนียวไว้พี่ทางเนาะ
อืม
อือ
ไม่กินก็เอามาปัดปักบุงไฟแดง ร้อยเลยอือ
แซ่บ ตำป่ามันต้องใส่ขนมจีนป้า
แมม
มีอย่างใส่หมดอ่ะ
อืม
ข่อยซดน้ำปลาแดกก่อนนะ อืม ตำใส่น้ำปูพร้อมพี่น้อง น้ำปูอันทางเหนือ ปาดมาแท้
กรอกนี่นี่มีสารพัด ใส่
ตำใส่น้ำปูมันก็จะได้รสชาติหนึ่งก็หอมๆนัวๆ
<laughs> แต่ละอย่างเลย
ข่อยมีขายหมดแล้วในนี่พี่น้อง
มันใส่ทุกอย่าง
เดี๋ยวขึ้นโปรไปให้เด้อค่ะเด้อ
<laughs> อยู่กันหลายๆคนนะมันเนี่ยไหนกินมันเนี่ยเอาสักถาดหนึ่ง
อืม ถาดหนึ่งนี่พี่น้องบ่แม่นน้อยๆ
เอาไว้เต็มยศเลยใส่ปรุงนะ
อืม แต่เครื่องมันก็บักหลายแล้วสิกินหมดบ่
อืม เยอะมาก อืม
อืม
อื้อหือกรอบอร่อย ถูกใจวัยรุ่น
น่ะกุ้งมีเยอะ มึกกระดองมีด้วยวันเด้อ อืมมันเถงควาย อุดรแห้งพี่น้องเอ้ย ดูดน้ำปลาแดกดูดน้ำปูเข้าไป อืม แซ่บ อืมฝากกรีดนิ้วไหม หุบได้เป็นอย่างอืม
<laughs> ถูกใจวัยรุ่น
พี่น้องเอ้ย อันฝึกจังไดกะบางทีเพิ่นก็ลืมตัวนะไอ้การกรีดนิ้วนะ ว่าแม่นจะเป็นแต่เฮ้ย <laughs> เป็นกับว่าว่าดอกฮักคือเก่าหั่นล่ะอ้วน
เออ <laughs>
เฮ้ยขนลุก
อืม
ตำไว้เป็นชั่วโมงเลยพี่น้อง กว่าสิได้เฮ็ดคลิป เหนียวไหมขนมจีนอ่ะ
อืม ไป
อืม อย่าขู่กันอาย มานั่งเลย ถ้าขู่ไม่ต้องมาใกล้หมาม้า อืมดีๆเส้ตาเขาด้วย
โอ้ย <laughs>
อืม
แต่มันแต่มันยาวไปเลย
แซ่บ ข่อยซ้ำอย่างอ่ะ ครกนี่ถาดนี้เด้อพี่น้องเด้อหลาตำด้วยน้ำปลาร้านะคะของอีหล่าพากินเองค่ะพี่น้องจ๋าเด้อค่ะเด้อแล้วก็ขนมจีนนะคะโปรโมชั่นค่าส่งสิบเอ็ดบาทเด้อพี่น้องเด้อห้าชิ้นนี้นะคะสองร้อยห้าสิบบาทเด้อค่ะโอนแค่นั้นล่ะแล้วก็แคบหมูเด้อค่ะสองแคบหมูสองถุงปลาร้าสองขวดก็สองร้อยห้าสิบบาทเช่นกันเด้อค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็อันนี้นะคะเพิ่งเปิดโปรตอนเที่ยงคืนของหมู่บ้านนะคะพี่น้องจ๋าของเที่ยงคืนเนาะที่ผ่านมาเนาะกระปุกละหนึ่งร้อยบาทนะคะโปรค่าส่งเด้อหนึ่งกระปุกหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทสองกระปุกสองร้อยห้าสิบเก้าบาทเด้อค่ะพี่น้องจ๋าโปรโมชั่นมีหลากหลายสินค้ามีหลากหลายเด้อค่ะผู้ใดสนใจกะทักแชทมาเด้อค่ะพี่น้องเด้อทักแชททักไลน์มาจ้ะจะโอเคกว่าพี่น้องเพราะว่ามันมีรายละเอียดมันมันมีโปรโมชั่นหลายไหมค่ะอืมกินด้วยท้องของห้องอืมป้อนกามีกับปูข่อยกินไทยเนาะอืออีกับปูอืมอืมมันไห่ฮะก็เจอจากเครื่องแล้วแหละปะ
เออกินกินมาแล้ว
ทำไมอ้วนพี่พี่เอาใส่ยังปูกับปูนกระดองจิ๋วเนี่ยไม่กินอืม
อืม
อืมถ้ามีข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียวจ้ำอร่อยมากเลยมันจะมันๆยิ่งถ้ามันเอาไปเอาไปย่างนะว่าอร่อยหอม คำล่านี้ตัวปัญหานะ
มันจะลองตุกคลิป
อืม ร้องตลอดเลย คนออกห้างนิดนึงเอาละ อืมแซ่บ ไง
แม่งลงไป
อืม แม่มันตกไป
เดี๋ยวกินหนังแม่งไงทีเนี่ย
เอาเอออีกกระปุกออกเลย ถ้าเนี้ยมันขึ้นเป็นสีละอ้วน ว่าเห็นก็หยำโลด
พอก่อน
มันก็สิมันมัน
ตอนนี้มันมีแต่เครื่องแล้วนะ เส้นหายหมดแล้ว
นี่ไง แผ่นกระปุ้นเอาไหม
ปาน
แสดงว่าอร่อย
อร่อยจริงๆนี้
หนูถามแม่แม่ป้าป้าพี่น้องๆแล้วนี่นี่ใต้ก็มีอยู่แต่จำไม่ได้ว่าใต้ฝั่งไหนจังหวัดไหน
อิ่มเลย
นี่กุ้ง
มันกินเป็นสิบตัวเลย วิ่งห้างกุ้ง
เออว่ะต้องกินร้านก็ขายด้วย
อืมเต็มเต็มตัวเลย
ผักว่าหมดดอกเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า ถ้าผักหมด อยู่หม้องนี้ก็สิว่าบก <laughs> ป้ากินแกงบ้างไหมเนี่ย
เต็ม
แต่มันน้อยใจ อืม ส่วนมากก็สิเหลือแต่เครื่องแหละพี่น้อง
นัวแห้ง
สดบ่
บอ เดี๋ยวสำลัก
อืม ขอยำแคบหมูจักบาทกันนะ
เฮ้ยเจอได้
นะ เอาแคบหมูให้หมดว่ะเสียดายมัน ไม่เป็นไร แคบหมูนี่แซ่บมาก
เออน้ำปลาร้านี่โคตรแซ่บเลยแคบหมูอะ เอาไปแช่แบบนี้ อร่อย
จบคลิปนั่งกินต่อ ตีหนึ่งตีสองมานั่งกินอีกเลยจมมาอ้วนขึ้นโอ้ย วันนี้จะได้วิ่งไหมเนี่ยมันดึกแล้วเนี่ย นะคะพี่น้องจ้ามื้อนี้ล่ะกะกะเพจมิวสิกะมานั่งกิน ตำปลารวมมิตรได้พี่น้องเด้อให้พี่น้องเมืองแซ่บๆนะคะสำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์นะคะพี่น้องจ้า ขนมจีนแห้งแป้งสดนะคะพี่น้องจ๋าบ่ใส่สารกันบูดตากด้วยแดดธรรมชาติด้วยค่ะแล้วก็น้ำปลาร้าอิหล่าพากินนะคะห้าชิ้นนี้โอนจ่ายเพียงสองร้อยห้าสิบบาทเพราะว่ามันเป็นโปรค่าส่งสิบเอ็ดบาทด้วยค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็ ปลาร้าสองนะคะแคบหมูสองถุงนะคะโอนจ่ายเพียงสองร้อยห้าสิบบาทเช่นกันด้วยค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็อีกหนึ่งโปรนะคะที่ว่าอิหล่าเปิดไปตอนเที่ยงคืนด้วยค่ะพี่น้องจ๋ากระเทียมโทนนะคะกระปุกละหนึ่งร้อยบาทโปรค่าส่งนะคะหนึ่งกระปุกรวมส่งอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะคะสองกระปุกรวมส่งอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเก้าบาทด้วยค่ะผู้ใดสนใจสินค้าตัวไหนมันมีหลากหลายนะคะแล้วก็มีโปรโมชั่นหลากหลายเช่นกันทักแชทมาหรือโทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินกับเพจมิวสิกไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า